ตอนนี้ทีมสมุทรสาครกำลังวอร์มนะครับ สำหรับสมุทรสาครวันนี้ก็ จะเจอกับ ทีมจากชลบุรีนะ ก็วันนี้เตะเวลา สิบโมงตรงนะครับ เตะที่คลองหกธัญบุรี ศูนย์ฝึก กีฬาเยาวชนแห่งชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับ หกสิบ ปี วันนี้ก็ไม่หวังเยอะนะครับ ขอยิงชลบุรีสักสองศูนย์พอ นะฮะ พุทธมะอุนะโมพุทธายะ อิทธคมะ
ต้องมีอัดฉีดนะ
ผ่านผ่านผ่าน สู้สู้สู้
อัดฉีดนะไปอัดฉีดด้วยไม่มีแรง
เต็มที่เต็มที่วันนี้